สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ หกถึงสิบสอง มีนาคมให้ฟังกันนะคะ ว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่องสาม ช่องเจ็ด และก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารกันก่อนแล้วกันค่ะ เริ่มจากช่องเจ็ดนะคะก็คือละครเรื่องเพลิงไพรค่ะก็ออกอากาศมาถึงตอนที่ แปด และ เก้า แล้วนะคะ โดยได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาที่ สามจุดเจ็ด และก็ สี่จุดหก ค่ะ ส่วนทางช่องสามนะคะ เป็นละครเรื่องสะใภ้สายสตรองค่ะ สำหรับตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะ ได้เรตติ้งอยู่ที่ สองจุดหก และก็ สองจุดเจ็ด ค่ะ และสำหรับละครชุดใหม่นะคะ ที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องหมอหลวง โดยจะเริ่มออกอากาศตอนแรกคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ และละครทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นละครเรื่องมณีพยาบาทสำหรับตอนที่ สิบสอง และ สิบสาม ค่ะ ได้เรตติ้ง หนึ่งจุดเจ็ด และก็ หนึ่งจุดแปด ค่ะ และสำหรับละครเรื่องมณีพยาบาทนะคะ ก็เหลืออีกเพียงแค่ สอง ตอนสุดท้าย ซึ่งก็จะจบในคืนวันอังคารนี้แล้วนะคะ ส่วนละครชุดใหม่ที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องรักร้าย โดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดนะคะ เป็นละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เสนอตอนที่ สี่ และ ห้า ได้เรตติ้ง สี่จุดหนึ่ง และก็ สามจุดสี่ ค่ะ ส่วนทางช่องสามนะคะ ก็เป็นละครเรื่องเพราะรักนะคะ ออกอากาศเป็นตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะ ได้เรตติ้ง สองจุดสี่ และก็ สองจุดหนึ่ง ค่ะ และสำหรับละครชุดใหม่นะคะ ที่จะมาเตรียมออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องใต้เงาตะวันค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกคือวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ และละครทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นละครเรื่องพระนคร สองสี่หนึ่งศูนย์ ออกอากาศเป็นตอนที่ เก้า และ สิบ ค่ะ ได้เรตติ้ง หนึ่งจุดหก และก็ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ทางช่องเจ็ดนะคะ เป็นละครเรื่องฮักหลายมายเลดี้นะคะ ออกอากาศทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์ โดยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เสนอเป็น สอง ตอนสุดท้ายนะคะ โดยตอนก่อนจบค่ะ ได้เรตติ้ง สี่จุดหนึ่ง และปิดตอนจบไปอย่าง happy ending ค่ะ ปิดไปด้วยเรตติ้ง สี่จุดสี่ ค่ะ และสำหรับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้ชมละครชุดใหม่เรื่องเภตรานฤมิตรค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้ แฟนละครช่องเจ็ดก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ส่วนทางช่องสามนะคะ เป็นละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาค่ะ สำหรับตอนที่ สี่ ห้า และ หก นะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดแปด สองจุดหก และก็ สองจุดหก ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องหงส์ในกรงกาค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สิบสองถึงสิบหก นะคะเรตติ้งสูงสุดที่ สี่จุดหก ในตอนที่ สิบห้า เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะสำหรับทางช่องสามนะคะเป็นละครเรื่องป่านางเสือนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ หกถึงสิบ เรตติ้งสูงสุดที่ สองจุดแปด ในตอนที่ แปด เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะและในส่วนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะก็เป็นละครเรื่องข้าวเหนียวทองคำออกอากาศมาถึงตอนที่ สิบถึงสิบสี่ ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ ห้าจุดสี่ ในตอนที่ สิบสาม เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ หกถึงสิบสอง มีนาคมค่ะ อันดับที่สามค่ะลงจากสองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่สามในสัปดาห์นี้นั่นก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะได้เรตติ้ง สี่จุดหนึ่ง ในตอนที่สี่ค่ะ อันดับที่สองค่ะขึ้นจากสามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่สองในสัปดาห์นี้นั่นก็คือละครเรื่องฮักหลายมายเลดี้ค่ะออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะได้เรตติ้ง สี่จุดสี่ ในตอนที่ สิบเจ็ด หรือตอนจบนั่นเองค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะก็คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือละครเรื่องเพลิงไพรค่ะออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะได้เรตติ้ง สี่จุดหก ในตอนที่เก้าค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำวันที่ หกถึงสิบสอง มีนาคมกันบ้างค่ะ อันดับที่สามค่ะคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องป่านางเสือค่ะออกอากาศทางช่องสามนะคะได้เรตติ้ง สองจุดแปด ในตอนที่แปดค่ะ อันดับที่สองค่ะคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะก็คือละครเรื่องหงส์ในกรงกาค่ะออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะได้เรตติ้ง สี่จุดหก ในตอนที่ สิบห้า ค่ะ และอันดับที่หนึ่งนะคะก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอีกเช่นเดียวกันค่ะก็คือละครเรื่องข้าวเหนียวทองคำออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะได้เรตติ้ง ห้าจุดสี่ ในตอนที่ สิบสาม ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ